สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเร็วทันใจถูกทันใจ ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องรอกระแสไม่ต้องตามใคร มาก่อนใครเลย เพราะเราเป็นหวยที่มีสูตรสำเร็จทำอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องราวของคณิตศาสตร์ ไม่ใช่เป็นเรื่องราวของไสยศาสตร์ หรือเรื่องราวของมโน หรือเรื่องราวที่คิดไปเอง เพ้อไปเองนะครับ เราจะมีสูตรของเราคำนวณหวยออกปั๊บนี่เราทำได้เลยนะที่จริงอ่ะนะครับ จริงๆผมจะส่งตั้งแต่วันที่2แล้ว เหมือนก็วันนี้วันที่4กำลังพอดีพอดี ดูเขาประชุมสภาผู้แทนราษฎรด้วย วันนี้ก็เป็นวันที่เขาเรียกอะไรอ่ะโหวตไม่ไว้วางใจกันไปแล้วผ่านพ้นไปแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว 10 โมงเช้าเสร็จจบไปแล้วนะครับ เอ้าทำไมไปเกี่ยวกับรัฐบาลเขาล่ะ เอารัฐบาลเป็นผู้ออกหวย ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ก็ต้องฟังเรื่องรัฐบาลเด็เขามีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆคำสั่งไปเรื่อยๆหวยจะออกไปอะไรไหมก็อยู่ที่รัฐบาลนะ เพราะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไง ผมมาในแนวของการที่เขาเรียกว่าเป็นแนวทางการนำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ผมเน้นแล้วนะครับ ผมเน้นแล้วครับ มาแล้วมาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องอารัมภบทไปเยอะเหมือนเจ้าอื่นเสียเวลาเทปยาวนะครับ ท่านจะฟังแต่ประวัติส่วนตัวไหมล่ะพูดไปเรื่อยๆ เกือบชั่วโมงยังไม่ได้หวยเลย ไม่บอกสักที อันนี้ไม่พาดพิงใครนะ แต่จริงๆอ่ะผมดูมาหมดแล้วแหละ ทุกคลิป มาแล้วครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ3ตัวเข้า1ตัวเท่านั้นนะครับ ของหนังสือหวยนะครับ ฉบับวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนังสือหวยให้มาแล้ว หลัก1หลัก3หลัก4ครับ หลัก1หลัก3หลัก4นะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วย หลัก1หลัก3หลัก4 3ตัวมา1ตัวเท่านั้นนะครับ3ตัวมา1ตัวเท่านั้นนะครับ3ตัวมา1ตัวเท่านั้นนะครับ3ตัวมา1ตัวเท่านั้น หนังสือหวยหนังสือหวยโอ้ยให้มาหลัก1หลัก3หลัก4นะครับ ของลุงป่องมงคลมายังไง มาแล้วมาแล้ว เต็มผนึกเลย มาแล้วมาแล้ว เต็มเต็มเต็มมาแล้วครับ เต็มของลุงป่องมงคลก็ได้ มาแล้วนะครับ หลัก2หลัก9หลัก6 3ตัวเข้า1ตัวเท่านั้นเหมือนกันนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ของลุงป่องมงคลทำมาแล้วได้หลัก 2 หลัก 9 หลัก 6 3 ตัวมา 1 ตัวเท่านั้นนะครับ 3 ตัวมา 1 ตัวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ หนังสือหวยก็ให้มาแล้ว 3 ตัวเข้า 1 ตัวเช่นเดียวกัน มีหลัก 1 หลัก 3 หลัก 4 หนังสือหวยให้มาแล้ว 3 ตัวเข้า 1 ตัว มีหลัก 1 หลัก 3 หลัก 4 ของลุงป่องมงคลก็ทำได้หลัก 2 หลัก 9 หลัก 6 3 ตัวเข้าตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพับตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสูตรของมันเดี๋ยวท่านจะงงนะ ท่านที่ดูเป็นแฟนคลับใหม่ๆอ่ะจะงงทำไมมันเลอะมันเยอะปานนั้นจะงง เลข 36 ตัวเห็นหรือยังครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ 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 เลข 36 ตัวนะครับ เลข 36 ตัว 36 ตัวขีดเส้นให้แล้วนะครับ ขีดเส้นให้แล้วอย่างงงนะครับ ขีดเส้นให้แล้วนะครับ ขีดเส้นให้แล้ว ขีดเส้นให้แล้ว mark เส้นให้แล้ว mark เส้นให้แล้วนะครับ mark เส้นให้แล้ว ดูดีๆนะครับ หลักอะไรตรงกันบ้างนะครับ งวดนี้ สองอาจารย์ไม่ตรงกันนะครับ งวดนี้ต่างคนต่างมาเลยครับลุงป่องมงคลก็ให้ 2 ให้ 9 ให้ 6 นะครับ 3 ตัวเข้า 1 ตัวนะครับ หนังสือหวยก็ให้หลัก 1 หลัก 3 หลัก 4 นะครับ 3 ตัวเข้าตัวเดียวเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับงวดนี้ดูด้านขวามือน่าจะอยู่หน้าจอนะครับ ขวามือ เด่นผมให้ไปเลยแล้วครับ 1 บนนะครับ เลขบนนะครับ เลขบนเลขบนฟังดีๆ เด่นให้ 1 รองให้ 6 นะครับ เน้นอีกทีหนึ่งนะครับ เด่นผมให้ 1 มาจ๋าเลยครับ รองผมให้ 6 นะครับ บนนะครับ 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 ไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ หนังสือตำราของผมส่วนมากจะเน้นบนอย่างเดียวนะครับ เน้นบนเพราะอะไรทำไมไม่เล่นล่าง บางคนเล่นล่างมันกว่า เล่นล่างเขาเล่นแต่ล่างกันทั้งนั้นแหละ ไม่เชื่อไปถามเขาดู ไม่ใช่ อันนั้นมาเล่นอย่างอื่น เล่นหวยเล่นบนมีโอกาสรวยไง3 ตัว ผมทำแค่บนนะครับ บางทีมันก็จะมาล่างด้วยแถม เป็นบางครั้งบางโอกาสเท่านั้นไม่ใช่ทุกงวดหรือทุกมือนะครับ เล่นบนมันมีโอกาสรวยตรงไหน ก็มันมีโอกาสเอาหลักร้อยใส่ถูกไง มันเลยรวยได้นะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ผมให้ไปเลยก็ได้นะครับ เด่นหลักหนึ่งมีอะไรบ้างล่ะครับ เด่นหลักหนึ่งมีก็มี 16 17 18 19 12 13นี่ผมอ่านข้างหลังผมยังรู้เลยนะครับ เอารองตัวรองก็มาอะไรตัวรองมาหลักหกหลักหกมันก็จะวิ่งไปแบบแนวเดียวกันนะครับ น่าจะใบไม่ผิดนะครับ หลักหกดูก่อนนะครับ หลักหกก็มา 1เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเขียนนะครับ อ๋อ 6 6 6 7 6 8 6 9 6 2 6 3นะครับหลัก6ตัวรองนะครับตัวรอง อ้าวตัวเด่นบนนะครับเด่นบนหลัก1 1 6 1 7 1 8 1 9 1 2 1 3รองบนนะครับ6 6 6 7 6 8 6 9 6 2 6 3รองอีกตัวหนึ่งผมไม่ได้เขียนให้นะครับมันก็จะมี อะไรล่ะนะฮะ52 52แล้วก็62แล้วก็82 92 02 12นะครับถ้าไม่ผิดนะครับใช่นะครับใช่ขนาดอ่านข้างหลังยังแม่นเลย อายุตั้งเยอะนะครับ เอาตามนี้แล้วกันพี่น้องครับพี่น้องเอาตามนี้ เมื่อได้เลข2ตัว ตามที่เราต้องการแล้วทำไมจะรวยได้แบบผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกแล้วไง ว่าทำไมถึงให้เล่นบนเพราะเล่นบนมันมีโอกาสรวยกว่าเพราะว่ามันแทง3ตัวได้ หลักร้อยนะครับหลักร้อยหลักร้อยมาแล้วครับหลักร้อยผมไม่ได้ขีดออกนะครับไม่ได้เอาปากกามาด้วยอย่าทำให้งง หลักร้อยเที่ยวที่แล้วขอให้4กับ6เข้า4นะครับ เข้า4นะครับออก475นะครับงวดที่แล้ว ตัวบนนี้ขีดไปเลยนะครับไม่เกี่ยวนะครับผมจะพับดีกว่า อ๋อไม่ต้องพับหรอกเนาะหลักร้อยนะครับงวดนี้ให้0ให้4นะครับ หลักร้อยงวดนี้ให้0ให้4นะครับหลักร้อยงวดนี้ให้0ให้4นะครับ ผมไม่ต้องบอกนะครับว่าท่านได้2ตัวไปแล้วท่านจะแทงยังไงนะครับท่านจะแทงยังไง ภาคอีสานบางที่ก็แทง6กับ7กับ6กับไม่มี7กับหรอกผมพูดตลกมุกยาวไปนะครับ6กับโบเล่นแรงไปนะ6กับหมดหลายตังค์แล้วนะถ้าเลขมันหลายตัวขึ้นมาล่ะเนาะ เอาอย่างนี้นะครับหลักร้อยงวดนี้วันที่16กันยายน2564คือหลัก0และหลัก4นะครับ หลัก0และหลัก4นะครับตัวไหนตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ใช่เอาไปรวมกันนะครับอย่าไปรวมกัน นะครับ แต่4มันมาแล้วมันโอ้ผมไม่กล้าวิเคราะห์หรอกครับมันมาแล้วมันก็มาอีกได้นะหลักร้อยอ่ะ ก็กันไว้ทั้ง2ตัวแหละแทง0ด้วยแทง4ดานะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยมี0กับมี4นะครับเอาดูดีๆอีกเที่ยวหนึ่งก่อนจะลาท่านไปนะครับ เลข36ตัว มีอะไรบ้างนะครับในตารางในตารางในคลิปในตารางในคลิปในตารางมีอะไรบ้างผมจะแช่นิ่งๆให้ท่านได้แคปหน้าจอได้นะครับให้ท่านแคปหน้าจอได้เดี๋ยวท่านจะงง แล้วเลขหลักที่ให้มานะครับจากหนังสือหวยก็ให้หลัก1หลัก3หลัก4 3ตัวเข้า1ตัวเท่านั้นนะครับ3ตัวเข้า1ตัวเท่านั้นนะครับผมเน้นแล้วนะครับหลัก1หลัก3หลัก4จากหนังสือหวยครับของลุงป่องมงคลก็3ตัวเข้าตัวเดียวเช่นเดียวกันนะครับหลัก2หลัก9หลัก6นะครับหลัก2หลัก9หลัก6นะครับขอให้ท่านโชคดีปัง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 ครับสวัสดีครับ